เห็นไหมครับนี่ สวัสดีครับ Aroi Style Lai ไหลไหลไหลครับผม มื้อนี้ผมก็พามากินนี่นะครับ เป็นเมนูที่ เฮ็ดเองครั้งแรกแล้วก็ กิน เคยกินครั้งแรกครับ เป็นอ่ากุ้งแก้ว ดองน้ำปลากวนสูตรสมุนไพรนะครับ ผมก็ คิดเองก็มาเฮ็ดเองนะครับ แล้วก็มี มีปูม้านะครับ เรียกว่าเป็น two in one เลยก็ได้ครับผม แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดครับแซ่บๆเลยครับก็เฮ็ดเองครับ แต่ว่าก็บ่ได้บอกอ่าวิธีการเฮ็ดนะครับก็บ่ได้บอกนะครับเฮ็ด บอกแค่คร่าวๆกับอ่าสูตรน้ำปลากวนนะครับ กับกุ้งแก้วแล้วก็ปูม้านะครับผมผักแกล้มก็จะมีมะระครับ แล้วก็มะระขี้นกนะครับ แล้วก็ผักสลัดนะครับ สลัดคอสนะครับผม แซ่บๆพี่น้องน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่หอมครับผมอันนี้ก็หอมครับแต่ว่าคันได้ลองกินว่ามันจะคาวบ่นะครับ ผมคิดว่าการเสริมอ่า ข่าแล้วก็ตะไคร้ลงไปอะ มันจะช่วยดับกลิ่นคาวนะครับก็มาลองเบิ่งครับแต่ว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ แจ่มมากครับผม มาครับ เรามาลุยกันเลยครับ ลองว่ามันสิแซ่บบ่ครับเนาะครับ ก่อนกินก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์นะครับ ถ้าหากถูกใจนะครับ เรามาลองเลยครับว่ามันจะเป็นจั่งใด แต่ผมชิมแล้วนะน้ำดองนี่ว่ามันโอเคเลย มันนัว มันแบบบ่เค็ม บ่อิหยังเกินไปนะครับ พอดีครับ ว้าว จังครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่งคักคัก เบิ่งคักคัก เบิ่งน้ำจิ้มซีฟูด เบิ่งคักคักพี่น้อง เห็นบ่ เพี้ย อื้อหือ กรอบกรอบ หวาน หวาน ขั้นตอนล้างกุ้งนี่เดี๋ยวก็ผมจะบอกไว้นะครับ วิธีการครับ แต่ว่าก็บ่ได้ บ่ได้ อ่า ถ่ายให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวมาชิมเบิ่งเพียวๆเบิ่งกันนะ ผมอยากจะรู้ว่ามันเป็นแบบใด อันนี้ก็ดองไว้ประมาณ อ่า สามถึงสี่ชั่วโมงนะครับ อืม อร่อยเสย มีความหวานแล้วก็ความเค็มนะครับ อยู่ในตัวกุ้ง น้ำจิ้มนี่ ถ้าเฮ็ดกับแนวนี้เฮ็ดแค่มีเปรี้ยว เปรี้ยวนำนะครับ แล้วก็หวานนิดหน่อยนะครับ แนะนำนะครับ ถ้าเป็นของดองนะ คิดเบิ่งแล้วก็ นี่ผมก็เป็นการกินครั้งแรกนะครับ ผมเคยซื้อ อ่า ปูเนื้อมาคือกันครั้งหนึ่ง แต่ว่ามันออกกลิ่นคาว อันนี้บ่คาวนะครับนี่ บ่มีความคาวเลยครับ จัดไปสองตัว หอม บ่คาวเลย บอกให้ ป๊าบเข้าให้ มา เห็นไหมครับ นี่ อื้อหือ เด็ด เดี๋ยวมาลองปูเบิ่งครับปู ครั้งแรกของผมทั้งนั้น แต่ว่าเฮ็ดกินเองครับ บ่ซื้อครับ เปลืองเงิน มา นี่ อื้อหือ ปูนี่ คาวบ่มีเลยพี่น้อง หวาน สงสัยบ่ต้องเฮ็ดขายแล้วล่ะ คิดว่านะ เดี๋ยวสิลองรับออเดอร์เบิ่งนะ สิมีคนสั่งซื้อบ่ โอ้ แซ่บแซ่บพี่น้อง ผ่านเลย ปกติผมก็บ่ค่อยมักกินของทะเลดิบๆอยู่แล้วนะ แต่ว่าก็อยากลองกินเบิ่งนะครับ เพื่อแบบเอนเตอร์เทนคนเบิ่งนำเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็บ่แนะนำเนาะครับ มันก็เป็นช่วงของ อ่า โควิดเนาะครับเนาะ อันนี้ผมก็ปลอดภัยมาแล้วนะครับ สืบมาหมดแล้ว อันนี้ส่งมาแต่ลอนดอน แล้วก็อเมริกา บ่ได้มาจากสมุทรสาครแน่นอนครับ มาครับ นี่ ลุย อื้อหือ หวานจ่อยจ่อย เพียครับ จิ้มซีฟู้ด ว้าย ราดลงไป โอ้ เผ็ดคือกันว่ะ เผ็ด เผ็ดคือกันพี่น้อง อื้อหือ บ่เคยกินจักเทื่อ บ่คิดว่ามันสิแซ่บปานนี้ มา ฉ่ำๆ อื้อหือ หวาน สุดยอดพี่น้อง ตอนแรกผมว่าสิเอาน้ำจิ้มสูตรน้ำปลาร้านะ ผมก็แบบ เอ้ย เอาซีฟู้ดก่อนดีกว่า สูตรน้ำปลาร้าเดี๋ยวเอาไว้แบบทีหลังก็ได้ อืม มา เห็นไหมครับ ลุย ละมุน คนละอารมณ์เลยนี่ ปูกับกุ้ง แซ่บคนละแบบ อื้อหือ หวาน หวานนัว มาลองน้ำปลามาเนาะ แต่ว่าที่จะอร่อยสำคัญที่ อ่า ตัวน้ำปลากวนนะครับ ว่าจะออกมารสชาติแบบใด อื้อฮือ ไม่อีกแล้ว ลงไปเลย โอ้ เผ็ดคือกันพี่น้องเอ้ย น้ำจิ้ม เอาเรื่องเลย มา อื้อฮือ บ่รู้สิอธิบายแบบใดอะ บ่ได้ง้อยของพี่น้องมันแซ่บอีหลี สไตล์คล้ายๆกันกับกุ้ง กุ้งแช่น้ำปลาล่ะครับ คือคือกันแต่ว่า อ่า การเฮ็ดการหยังมันคนละแบบ ไอ้ตัวนี้รสชาติการแช่ของน้ำปลากวนน่ะ มันจะเข้าไปถึงเนื้อปูเนื้อกุ้ง มันสิมีความละมุน นัว แล้วก็หวานของเนื้อกุ้งเนื้อปู อีกแบบหนึ่งครับ คนละอารมณ์ อืม พอมันเติมจิ้มซีฟู้ดลงไปอ่ะ มันเข้ากันอ่ะ เหงื่อแตกครับพี่น้อง จิ้มถึง มา อื้อหือ สะใจดีพี่น้อง สมอยากลองกิน ไปกินมื้ออื่นกับข้าวนะ กล้าพูดเลย อันนี้บ่คาวเลย ลองเฮ็ดกินเบิ่งก็บ่เชื่อผม เดี๋ยวผมสิเฮ็ดขายท่าเบิ่งเด้อ เฮ็ดแบบให้คนไปซิมเบิ่ง เดี๋ยวติใจ ที่สำคัญอยู่ที่น้ำจิ้มนำนะครับ ความอร่อยอะ อาหารทะเลนะ อื้อหือ หวาน คันของมันสดจั่งใดก็หวานพี่น้อง มักแต่บ่มีความคาวเลยนี่ล่ะ ของปูนี่ กุ้งยังถือว่า ความคาวมัน มันบ่หลาย แต่ว่าปูมันหลาย กลิ่นมันแรงปูอะ อื้อ โอ้ย เหี่ย อืม อื้อฮือ โพดโพ ว่ามันกินกุ้ง กุ้งแซ่บปลาแซ่บแล้วนะพี่น้อง เจอนี่ไปคนละอารมณ์เลย อืม แซ่บทุกคำ นี่สุดท้ายแล้วครับ อื้อฮือ มา สุดท้ายแล้วพี่น้อง แซ่บแฮง สุดยอดเลย อืม ปูนี่บ่คาวเลย ไปลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับ บ่คาวเลย บ่มีกลิ่นเลยนะ ปกติผมเคยสั่งปู อ่า เนื้อมาแต่บ่ได้บอกร้านเนาะ อ่า ปูไข่ดองนะครับ เออ กลิ่นมันมีกลิ่น กลิ่นคาวออกกับน้ำกับอิหยังเลย โอ้ แซ่บอีหลีพี่น้อง สุดยอด น้ำจิ้มแฮ่งเด็ดคัก <sighs> บ่เคยกินเฮ็ดกินเองอะเด็ด ครับถ้าคลิปนี้ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมถ้าหากอ่าชอบก็กดไลค์นะครับ ถูกใจก็กดแชร์นะครับผม เอาเลยกับ เอ้ย <laughs> Aroi Style Lai ก็ฝากช่องเลยนะครับอ่าขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมนะครับผม แล้วขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ที่ติดตามตลอดนะครับ ให้เกียรติชมคลิปผมตลอดที่อัพลงทุกคลิปนะครับ โอ้ยเผ็ดเผ็ดพี่น้องเผ็ดคือกัน ครับผมก็ไปก่อนแล้วครับ